สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้องจ้า พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นคือเก่า เช่นเก่าเช่นเคย เพิ่มเติมคือน้องดำจะหดสวนให้บ่าวหมีจ้า
สบายดีป้าลุง
จ้า
หดสวนกัน
บ่แม่นมันต่อใส่เทิงนะบ่ฮะ มึงไปหมายออกให้หยัง
มันต่อบ่ได้
ฮะ
มันต่อบ่ได้
บ่
มันฮูเนาะ
จ้า สวนครัวเล็กๆ ของบ่าวหมีเพิ่นเนาะ เอ้า ไอ้ยังมันมาตกอยู่พี้นะทำ ผักเพี้ยพานพี่น้องเอ้ยนี่นะ กินกับลาบงัว ลาบงัวละ แต่ว่าทางสุรินทร์เขาเจ้ากินกับลาบหมูเด้อนี่ <coughs> ผักอีเลิศให้ยายก่อน บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ลมโชยโชย น้องดำคนขยันกลับมาแล้ว
ลมแบบนี้มันเป็นหยัง
ป้าโธ่ ไข่เป็ดมันตกลงมา หมากินบ่นะฮัม เอาแล้ว
ยังไง เห็ดคอกไก่ให้เต็ม
เห็นนะ
เห็ดคอกไก่ให้เต็ม
หดผักให้บ่าวหมีพี่น้องตา <coughs> หดละลายแล้วฮัมผักอันนี้นะ ไผ่เลิศกินกับลาบ ซุปหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้มักเนาะ เน้นๆ ก็สิลาบเนื้อนั่นละ
มีซี้นเนื้อด้วยนะ
มะเขือขื่นพี่น้องเอ้ย ใส่ลาบเทา มะเขือขื่น ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปลงหยังเนาะพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปหาถ่ายหยังกะเบิ่งคลิปแถวข้างๆ เฮือนไปก่อนเนาะ หรือว่ากินข้าว ยังบ่มีเวลาออกล่ากบซ้ำปีนี้เฮานะ
ออกล่ากบกะคักได้ ล่ากบนี่มันตื่นได้
ตื่นบ่ฮัม
อีแม่ไปขุดได้ตัวหนึ่ง
ยังเป็นอยู่เป็นหมู่เฒ่าแม่อยู่พี่น้องเอ้ย ยามเพิ่นบ่สบายเฮาก็ต้องดูแลเนาะ เป็นลูกเฮ็ดแนวนั้นล่ะ ผู้ใดมีลูกก็สิฮู้ดี แม่กับลูกอะ คือเฮานี่ห่วงลูกเฮาเวลาลูกบ่สบาย <coughs> อันนี้ก็แม่เฮาบ่สบายก็ต้องดูแลเพิ่น <coughs> เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องดูแลกันไป พี่น้องเอ้ย นั่นแหละ อากาศก็เริ่มหนาวน้องดำก็ใส่เต็มสุดมันหล่อขึ้นแล้วได้คุมื้อนี่ ไปซื้อสูทไหนเคยคือเท่แท้ <coughs> ฮะ แม่เมืองนอกนะ โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อคุณยาย ใช่คุณยายหรือเปล่า
ใช่
<coughs> ขอบคุณหลายๆคุณยายที่เมตตาน้องดำเนาะ มะเขือพอจะได้ไว้ อันนั้นเนียนนำอันนั้นห้ามหน่อยนะ หัวมันไผ่น่ะก็หดหั่นน่ะสาวลูก <coughs> อย่าดึงแฮงเด้อ <coughs> สองกอเห็นบ่เออ เบิ่งแล้วสาวจะไปเปิดน้ำให้อีก
พอแล้วมันดัง
ฮะ
เปิดก็บ่ได้คือเก่า
มันดังใช่ไหม
ค่อยแหละ
คอยบ่ฮัม แห้งบ่ ผัก อันนี้พี่น้องบ้านเราเรียกผักแป้นเนาะ กินกับสูบใส่สูบเฮ็ดหรือว่ากินกับตำบักหุ่งแล้วแต่ผู้มักอันนี้
บัวนี่อยู่หัวบัว
มี เฮาใส่ขี้งัวพี่น้องกำลังงามนี่ ถ้าแม่ปลูกให้แล้วมันก็ต้องดูแลผักก็ได้ มันมีสามกันมันมีสามคู่บ่าวเล่า <coughs> บ่าวร่อนน้ำเมื่อทางหนึ่ง เป็นให้ลูกชายเพิ่นน้ำเมื่อทางหนึ่งเนาะ
ไอ้หัวบัว มันถือว่าปีมันลบมันบ่ปง
ฮะ
มันถือว่าปีมันสิลบ
หอมบัว นานที่สองของบ่าวหมีเนาะ หอมแดงเรา <coughs> ไก่มันมาเจาะมาโทนผักเขาโอ้ย เดี๋ยวมันแสงข้างนอก ดอกดาวเรือง เอาเห็นกระซ่าฮะเว้ย
มันล้มได้มันถึกน้ำล้ม
เออ นางว่ามันล่มพี่น้องตามใจนางนางเป็นคนโฮสเนาะไม่ใช่สันอ้าว ผักบงนานหนึ่ง แล้วก็ผักสลัดนานหนึ่ง หอมป่อนานหนึ่งหอมป่อกำลังแตกงอก ผักกาดนานหนึ่งพี่น้องอีเมลว่าบ่ต้องปลูกหลายแล้วว่าปลูกหลายก็บ่เห็นกินได้ปีแล้วนะ หอมป่อกำลังออก มึงปลูกผักอยู่ทำอยู่เฮือนน่ะ บ่ได้ปลูกบ่ได้จะมากิน จะมาลกไปกินน่ะ
มื้อแล้ว มื้อแล้วจัง
โอ้ ลืมให้เขาเก็บผักบงมื้อนั้นเขาเยี่ยม <coughs> สิหาให้ผู้บ่าวให้น้องเยี่ยมอยู่พี่น้องเอ้ย ไอ้แมนและไอ้โม เม้นกันเข้ามาเด้อ มักผู้ใด ไอ้โม ไอ้แมน ไอ้บ่าวไซ
บ่าวไซ
มักอยู่หามบ่าวไซ <coughs>
เอ้า เห็นกันเทื่อแรกก็ลืมแล้ว
เขาบ่าวไซน่ะ มันคือลึงกันไวแท้
เห็นกันเทื่อแรก
ฮะ ส่งก็ได้นะ โอ้ สมควรอยู่ จะมีแม่แฟนน่ะ จะมีแม่แฟนเหรอวะ มีแต่เสื้อผ้า <coughs> ผักกาดก็เก็บเอาหามากินน่ะ
ผักกาดนี่มีอยู่ ผักกาดต้น แม่ปลูกอยู่อันนั้นเนาะ โพด
ยามหน้าหนาวนางก็ใส่เสื้อแขนยาว โส่งขายาว เสาร์อาทิตย์นางก็สิว่างมาบ้านหลังสีเขียว หาละบ่าวละสาว ก็อย่าลืมกลับไปกดติดตามช่องน้องดำไปเลยพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นางหน่อย พอได้ค่าบัตรเติมเงินซื้อขนมให้หลาน ให้น้องกินนำ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ซัพพอร์ตนาง เรื่องบัตรเติมเงินเนาะ
บัตรเติมเงินกะเติมให้อยู่ มีคนเติมให้
ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ขอให้ซัพพอร์ตน้องดำไปเรื่อยๆเด้อ ซัพพอร์ตน้องดำแล้วก็อย่าลืมมาซัพพอร์ตแม่น้องเทนเด้อ ดำ เพราะว่าแม่น้องเทนนี่ตอนนี้จะไม่ไหวแล้ว
ดูแลแต่เฒ่าแม่
ดูแลแต่เฒ่าแม่จะไม่มีเวลาจะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งแล้ว เบิ่งๆกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นหน้าที่ของลูก อากาศเริ่มหนาว ดูแลสุขภาพด้วยนะน้องดำ
โอ้ย เสียเต็มสูตร
อาบน้ำแรงไหม <coughs> เออ อาบน้ำนำ อาบน้ำแปรงฟัน หือ หนบมายังนอนนะ ยามกลางวันลมมันก็แรงๆ ยามมื้อเช้าเห็นกับลมเย็น มันทับต้นนะครับ เออ เอาออก ไฟเลยไปแล้วค่ะแม่ ปลูกน้อยเดียวหนึ่งมันลามพี่น้อง หามได้กินบั้งข้าวหลามนะหาม เฮ็ดบั้งข้าวหลามกินแล้ว ฮะ <coughs> ไผเฮ็ด <coughs> มันอยากปั่นข้าวแล้ว ป้า หนูน้อย จะมาที่ไส มาแต่บ้านน้องเต้ เจ้าคือเต็มสูทแท้กระเป๋าหั่นนะ มีเงินอยู่กระเป๋าน่ะ มีโทรศัพท์ ไปอาบน้ำไป ไปหยัง อาบบ่ได้มันหนาวว่าซั่น
หนาวอีกก็อุ่น
มะเขือคืนพี่น้องเอ๋ย เฒ่าก็ไม่มีลาบแล้ว
แล้วเป็นสีอีหยัง
ไป ไอ้หมีน้อยมา จะบ่มาหาไอ้หมี ไข่เป็ดตกลงมา โอ้ย จะพอพุ้นน่ะ
มาเก็บ
อุตส่าห์เฮ็ดเฮือนให้มันใหม่ เพิ่นว่า
ป้าน่ะเขามาเก็บ
เก็บหยัง
เก็บไข่
เก็บไข่ หดผักพี่น้องให้บ่าวหมีเพิ่น ก็นั่งอยู่นั่นก็สิหด
มากินก็ยังมากินเด้
<coughs> แม่น พูดถูกน้องดำ กินก็ยังมากินเลย ต้องช่วยกัน น้องดำตอแหลหรือเปล่า
ยัง มากินก็ต้องกินกับหดน้ำ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย มากินก็ยังมากินนางว่ะ เออ นางว่าเป็นเนาะ ต้องช่วยกันทำมาหากินนะลูก อีลอย ไอ้ดำเว้าเจ้าได้ยินอยู่ ฮะ หม้อนี้เฮาก็สิได้ลาเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน แล้วก็อย่าลืมเบิ่งให้
กดไลค์กดแชร์ช่องน้องดำนี่เด้อป้าลุง
จ้า เบิ่งให้จบคลิปเด้อจ้า ไปแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สบายดี ส่งเปื้อนมาดำเอ้ย ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย